คลิปนี้มาดูวิธีการ Activate หรือวิธีการเปิดเครื่อง และตั้งค่าพื้นฐานบนมือถือ realme note หกสิบ x เครื่องนี้ผมซื้อมาจากแอป Shopping ออนไลน์ หลังจากที่เราแกะกล่องแล้ว เราจะต้องทำการ Activate ก่อน เพื่อที่จะเข้าใช้งานเครื่องได้ ขั้นตอนการ Activate หรือการเปิดเครื่องให้เพื่อนๆ กดเปิดเครื่อง ขั้นตอนแรกให้กดลูกศรสีฟ้า เลือกภาษาเป็นภาษาไทย หรือภาษาอื่นๆ ตามที่เพื่อนๆต้องการ เลือกภูมิภาคเป็นประเทศไทย แตะดำเนินการต่อ ในหน้าข้อมูลทางกฎหมายให้แตะถัดไป หน้าเชื่อมต่อกับเครือข่าย ส่วนตัวผมจะเลือกข้ามไปก่อน หรือเพื่อนๆจะเปิดใช้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แตะถัดไป หน้าตั้งค่าโดยอุปกรณ์เครื่องอื่น ให้แตะข้าม ในหน้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้แตะถัดไป ปัดหน้าจอขึ้น แล้วแตะคำว่ายอมรับ ต่อไปในหน้าวิธีการปลดล็อก แนะนำให้กดข้าม และค่อยไปตั้งค่าภายหลัง แตะเสร็จสิ้น แตะเริ่มต้น ตัวมือถือก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักที่พร้อมใช้งาน สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมือถือทางออนไลน์ เพื่อนๆสามารถ Activate หรือเปิดใช้งานเครื่องได้ด้วยตัวเองง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ